สวีเดน หรือชื่อทางการคือ ราชอาณาจักรสวีเดน ภาษาอังกฤษ Kingdom of Sweden ภาษาสวีเดน Konungariket Sverige เป็นประเทศกลุ่มนอร์ดิกตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ในยุโรปเหนือ เขตแดนทางตะวันตกจรดประเทศนอร์เวย์ ทางตะวันออกเฉียงเหนือจรดประเทศฟินแลนด์ และช่องแคบสแกเกอร์แรก ทางตะวันตกเฉียงใต้จรดช่องแคบคัตเทกัต และทางตะวันออกจรดทะเลบอลติก และอ่าวบอทเนีย มีกรุงสต็อกโฮล์มเป็นเมืองหลวง ประเทศสวีเดนมีประชากรที่เบาบาง เว้นแต่ในเขตเมืองใหญ่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศประกอบด้วยป่าไม้และภูเขาสูง สวีเดนมีประชากร สิบจุดสี่ ล้านคน และความหนาแน่นของประชากร ยี่สิบห้า คนต่อตารางกิโลเมตร โดยกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากร อาศัยอยู่ในเขตเมืองซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดในภาคกลางและภาคใต้ของประเทศ กลุ่มชนเจอร์แมนิกเข้ามาตั้งรกรากในสวีเดนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และดำรงชีพด้วยการทำประมง ก่อนจะรวมตัวกันเป็นชาวทะเลที่รู้จักกันในชื่อชาวนอร์ รัฐอิสระของสวีเดนเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสอง หลังจากการระบาดทั่วของกาฬโรคครั้งใหญ่ ในกลางศตวรรษที่ สิบสี่ ซึ่งฆ่าชีวิตชาวสแกนดิเนเวียไปกว่าหนึ่งในสาม การครอบงำของสันนิบาตฮันเซอในยุโรปเหนือได้คุกคามชาวสแกนดิเนเวียทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง หลังสิ้นสุดยุคไวกิ้ง สวีเดนกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพคัลมาร์ ในคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ร่วมกับเดนมาร์กและนอร์เวย์ แต่ได้ออกจากสหภาพในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก ในสงคราม สามสิบ ปี และได้รบกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะรัสเซีย เดนมาร์ก และนอร์เวย์ ซึ่งไม่ยอมรับการที่สวีเดนออกจากสหภาพ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด สวีเดนได้ขยายอาณาเขตด้วยสงคราม และกลายเป็นหนึ่งชาติมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป ก่อนจะสูญเสียพื้นที่ราชอาณาจักรรวมถึงฟินแลนด์ ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสวีเดน และนับตั้งแต่เข้าร่วมสงครามสหราชอาณาจักรสวีเดนและนอร์เวย์ในคศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ สวีเดนอยู่ในภาวะสันติและปราศจากสงครามระหว่างประเทศมาตลอด โดยมีนโยบายต่างประเทศที่มักที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และเป็นกลางในสงครามรวมถึงในสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเย็น ในคศสองพันสิบสี่ สวีเดนได้เฉลิมฉลองสันติภาพประเทศครบ สองร้อย ปี ทำลายสถิติของสวิตเซอร์แลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรี และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ